ถ้าแม็กไม่เต้นไม่ได้ เพลงต่อไปนี้ข้างหน้านี้ระวังกันให้ดีนะครับ
ไม่ระวัง
ระวังอาจจะปวดคอได้นะครับ ไปฟังกันเลยครับ
ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอต้องรู้อะไรที่สำคัญกว่าเมื่อเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอเพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันนานจะไม่มีวันได้เจอ ฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ แต่จะถามเธอมาห้องนะ
ก่อนมาแค่นี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอ จะบอกกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
เยี่ยม ไม่ได้ร้องอะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อนจะพอดี คนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเราให้มันสำคัญ ที่สุด เพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันมา จะไม่มีวันได้เจอ ฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ แต่จะถามเธอ
ก่อนมาแค่นี้ อยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
คนน่ารักกันแล้ว
อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอ
ขอเสียงหน่อยดังๆมา
อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ แต่บอกกันร้อยล้านครั้งก็ยอม อยากได้กี่ครั้ง คืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
โอ้โห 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 โอ้โห